เอาละครับ นี่สวัสดีครับผม อันนี้ผมมาเพื่อเป็นกำลังใจให้สายฟรีนะครับ มันมีอะไรที่แนะนำนิดนึง สำหรับสายฟรี ผมก็สายฟรี ผมคือหนึ่งในนั้น มาเรามาดูกันเลย ตัวละคร SR ที่ เราจะได้แน่ๆอยู่แล้วนะ และควรมีมากๆเลยในทีม เรามาดูกัน ถ้าเราจะสุ่มหา เลย SR ที่สุ่มหาผมแนะนำนะ2ตัวที่สมควรสุ่มหาสำหรับสายฟรี เพราะว่ามันใช้ได้ในการแบบตีด่านทั่วไป ฟาร์ม แต่ฟาร์มอาจจะฟาร์มพวกกระดูกวิญญาณอาจจะยากหน่อย แต่ว่าผมก็ยังไปไม่ถึง ที่ดูเขามาคือที่ฟาร์มกระดูกวิญญาณยาก แต่ว่ายังถ้าแบบที่ว่าใช้สบายสบายผ่านด่านทั่วไปก็คือ ที่เราสมควรเปิดสุ่มหาเลยก็คือนี่ครับ มาหงจิ้นตัวนี้ แล้วก็อาจารย์ สายฟรีนะหมายถึงสายฟรีแบบ คือ เนี่ยถ้าเกิดเปิดได้2ตัวเนี้ยก็ได้แล้ว3ตัวเนี้ยเนี่ย3ตัวเนี้ยเปิดเนี่ย เล่นได้เลยครับ ดันไปก่อนได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารอเอาตัวนี้ของระดับ SSR ก็คือเราจะมารอตัวนี้ไหนวะ ไหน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  นิ่งหลงหลง เป็นสาย support ตัวนี้ถามว่าเราจะได้มาได้ยังไง เราได้มาได้ด้วยการที่ว่าเรา login ครบ 21 วัน อย่างของพวกนี้ยังนิ่งเฟิงจื้อยังทวินเทลนี่ เดี๋ยวมันก็ได้ไม่จำเป็น สมมุติว่าถ้าเราจะรีหา ID รี ID หา SSR เนี่ย เราสมควรได้ ตัวพวกสายโจมตีมาก่อนสักตัวแล้วปั้นเลยครับผมไม่ต้องสนใจสายโจมตี ยังมาหงจิ้นนี่มันจะเป็นโจมตีมูตัวนี้ก็โจมตีมูตัวนี้โจมตีเดียวหนักมากถ้าติดนี่เราหนักมากเลยครับผมของผมโจม สายฟรีตอนนี้ผมก็โจมตีหนักอยู่ นี่เรามาดูว่าเราได้ได้ไง เรามาดูตรงนี้ โบนัส นี่ สัญญา Douluo เนี่ย คือเรา login ครบ 21 วันมันจะให้ SSR มาให้เราเลือก มันจะมีให้ตัวเราเลือก ซึ่งผมมีแผนไว้ในใจอยู่แล้ว ผมมีสายโจมตีแล้ว แต่ผมสาย sup ผมยังไม่ค่อยดี นี่เห็นไหมมันจะมีนิ่งลงๆมาให้เราเลือก เนี่ย ถามว่ากระดูกวิญญาณผมก็เลือกสาย sup ครับผม สาย sup แน่นอน กระดูกวิญญาณ มันมาให้เราเลือกเราก็จะเลือกแบบนี้เลย <coughs> นิ่งหลงๆรู้สึกว่ามันน่าจะเพิ่มเกรดได้นะ ยังไม่ได้อ่าน skill แต่รู้ว่ามันดี เพราะมันเป็นสาย sup ลองเอาไปคิดดูกันนะครับผมสำหรับสายฟรี ลืมบอกไป นี่คือผมได้มา ตัวละครทั้งหมด นี่ที่ผมได้มา SSR ผมมีอยู่แค่นี้ เนี่ยผมจะใช้
别挡在我面前！
นิ่งหลงๆมาแทนตัวนี้ครับ
荒土作身，
แทนปูนี้ เพราะปูนี้
苍龙为形。
มัน เหมาะเอาไว้กับ PVP ซึ่งผมไม่ได้คิดสายฟรีอย่างผมไม่คิดจะไป PVP กับใครที่จะชนะอยู่แล้ว เอาไว้ปั้นลังๆเลย สายควบคุมนี้ยังไม่มีตัวอะไรที่ตอนนี้ที่ดีฟานี้มันก็ ตัวนี้ก็ดีแต่ว่า ตัวนี้ ใครว่าเกลือผมไปดูมาที่เขารีวิวมาดีนะครับผมดี แต่ว่าต้องมีอาวุธลับ ซึ่งตอนนี้ยังปั้นไม่ได้
我也
ผ่านไปก่อน ตัวนี้ได้มาตั้งแต่แรกๆเลยเลอะเทอะที่สุด
动吧，喷发吧！
ตัวนี้ใช้ยากอะ เงื่อนไขการใช้มันใช้ยาก
一笑倾城，
ผมลองใช้แล้ว ใช้ยาก
再笑倾国。
ไม่ไหวเซ็งตัวนี้เซ็งจริง ก็เลยสรุปก็ใช้อยู่แค่นี้ รอนิ่งลงๆ ขอบคุณครับ ที่ดูกัน